สวัสดีค่ะ กลับสวัสดีครับ ที่นี่สำนักอาจารย์เท่งไหมคะ กลับมันแหละที่นี่สำนักอาจารย์เท่ง อะไรดวงก็ได้ตำยาป้าก็ได้จะมั่งนักเลย อันมาถูกที่แล้ว อาจารย์เท่งมี มีลูกด้วยเหรอคะ ไอ้อันจาเมียนครับ อ๋อค่ะ ไกลได้ไม่ได้กับบอกได้เลยครับ พอดีพาพี่สาวมาค่ะพี่สาวเขาไม่สบาย อาไม่จ้าบนองเจอเลย ฉันชื่อดาวน้อยค่ะ โอ้ดาวน้อยป้อนนั่น ใช่ค่ะ กับกับแสดงว่าคุณใกล้คือคุณรังพี่เจ้า ใช่ค่ะพี่สาว อ่าไม่จ้าว่าพี่เจ้าเจอได้ครับ ฉันชื่อจ่ายสดค่ะ โอ้ไม่ปักป้อน ค่ะ แล้วไม่จ้าบนอง ใกล้อะไรครับ ปวดท้องน้อยค่ะหมออาทิตย์กว่าแล้วไปหาหมอที่ไหนก็รักษาไม่หายไปโรงพยาบาลไหนก็รักษาไม่หายและมีคนเขาบอกว่าหมอเท่งรักษาดีมากค่ะ ปวดไม่มากนะ ปวดมากค่ะ ปวดท้องน้อย ปวดน้อย ปวดไม่น้อยค่ะ ปวดท้องน้อย ค่ะปวดท้องน้อย ก็แสดงว่าไม่มาก มากสิคะหมอเท่งตอนเย็นๆนี่เจ็บปวดมากค่ะ ปวดตรงไหนนะ ปวดท้องน้อยค่ะ ปวดไม่มาก ปวดมากค่ะ จะเมียนเตรียมตัวยา ใบเปลือกถูเกล็ดเมาใบปันตัน บักนาวบักชะโม บักแตงโม แล้วได้ต้องแรงบ่ได้อีจัน โอ้บ่ได้อีจันตำราตำราอีจันต้องแรงอีจันเออมันตกลังอ่าตัวยานี่หายากน้องเจ้าเออบางทีปีกิดแป้งไปมั่งการน้องอย่าตื้อ ไม่ว่าหรอกค่ะขอให้หายรักษาหายแล้วก็ ไม่เสียดายสตังค์ค่ะ โอ้กลับกลับกลับ ก้อย กลับ มึงแรงอีจันนะมัน ต้องแรงอีจันนะจับ ตัวยานี่อีจันไป ปอ อีปอ แม่ อีแม่ ยาย แม่ใหญ่ อะไรวะ แม่ใหญ่ ก็เรียกแม่ใหญ่ไม่ลุงเจงยาย เออ ตาหนองเจ้า อีลา เออ ตาเมีย อีหา โอ้ เมียก้อยเอีย เมียลุงเดงอะเนี่ยเรียกว่าเจ้าไม่ให้หนุ่ยกินข้าว โอ้เกล็ดเมาเปลือกถูใบปันตัน บักนาวบักแตงโมบักชะโม แล้วก็ต้องมีตับหมาดำ วิตายแล้ว เอาไหนล่ะคะหมอเท่งตับหมาดำ ต้องหาครับก้อย ครับ ไปก้าวมาในวัดสักตัวไป มาวัดเจ้าอาวาสมาห่วงเราตับมา ไม่ได้เดี๋ยวจอนวัดยิกยิง ก้อยก็จอนวัด ก้อยลาวจอนวัดจอนวัดพี่แต่จอนวิกกันนะ มาจอนวิก ตายแล้วจึงนี่นะเจ้าในวัดกระทกมาจอนวัดแกลุงเดงมาจอนวัด มันต้องหยิกยิง จึงเราสู้ไม่ได้บ่จอนวัดมันแกงมันจอนวิกเออพอพอพอ โอ้ยต้องฆ่าหมาไม่ได้เลยค่ะหมอเท่ง ครับมันไม่ครับไม่กรอบทูดกับ เดี๋ยวตีไม่ให้ แต่มันบาปนะคะฆ่าหมาไม่ได้ค่ะไม่เอาดีกว่าถ้าต้องฆ่าหมาถ้าวันนั้นเราตับจิงจอก แทนกันได้นะคะกลับได้ เอาตับจิงจอกแทน ถ้างั้นได้ค่ะแล้ว เราไม่กล้าบาป ก็มันตัวเล็ก มันไม่มีเลือด โอ้ ไปใกล้ไปอ่ะจิงจอกไปไปไปเอาตับจิงจอกโอ้ยปวดท้องค่ะหมอเท่งไปไปใกล้ไปอ่ะตับจิงจอก ถ้าไม่พบตับจิงจอกหน่วยเอาตับยุงมาแทนเออตับยุงก็ได้ แต่ยังตะเมียน เจ็ดแก้วครับ นี่ไหนนี่ใจตับยุงใจไรใจเบ็ดมาใจเปลือกถูใจบักแตงโมใจบักตำโอใจบัก บักไม่จุกบักแล้ว โอเค เสร็จแล้วเลยค่ะหมอเท่ง โอ้ยปวดท้องใจเย็นๆนะคะพี่เสร็จแล้ว เท่าไหร่คะหมอเท่ง สามหมื่น อุ้ยตายแล้ว ฉันพาตังมาแค่สองหมื่นเอง ตั้งสามหมื่นเลยเหรอคะสองหมื่นไม่ได้เลยคะหมอเท่งกลับไม่ได้กับ ตัวยายากสิ เพราะว่ายากตรงไหนนี่จับจุง มึงหนังแหน่งๆตี สามหมื่นบาทขาดตัวเลยเลยค่ะหมอเท่งกับ อย่าขาดตัวนะขาดตัวตายเดี๋ยวแล้ว หัน ค้างไว้ก่อนหมื่นหนึ่งแล้วเดี๋ยววันที่สิบสิบเอ็ด ได้ไหมคะ ที่สิบเอ็ดไม่ได้กับเพราะไม่ใช่วันของผม แล้ววันของใครคะ วันของปฏิทิน คือว่าจะเอาเงินมาให้หมอเท่งนะคะวันที่สิบสิบเอ็ดอ๋อ ไม่บิดไม่เบี้ยวหรอกนะไม่บิดไม่เบี้ยวค่ะหมอเท่งคะกลับกลับได้แต่วันนั้นเอาตังจามหมื่นเนาะ จามจิบกาดูแล้วขาดทุนเลยจามจิบ เช้าจะบักแตงโมบักจมโอบัก ไม่ใจกี่บัก โอ้มึงอยู่แหน่งๆแต่จะเมียนมาเอาเปลือกถูใบปันตันแล้วมันก้องแพงให้ไกเออ ก็เห็นอยู่ก็ถุงแดงเออจนอย่าตาข้าวโอ้ ท่านตามนี้นะคะหมอเท่ง พอไปกินดูก่อน ถ้ายังไงเดี๋ยวจะกลับมาคืนเงินหนึ่งหมื่นให้ขอตัวค่ะไปครับพี่ โอ้ย ไอ้นู่ว่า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  หม้อแดงหม้อแดงเอาดังมาก่อนยี่สิบเออห้าสิบเลยได้จังทองเงินทำเลย นู่ว่าว่าหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนที่เอามาได้ยินเลยหูหนวก หูหนวก โอ้โหเนยท่านโมวัชราเมตี ไอ้จิมว่าไปเสียแล้วไม่ปักได้กิน เอ้ยทิมปันนี้ว่ามึงไม่ถือข้าวมันเคยมา คุณกลอง เดี๋ยวลุยจะกินข้าวข้าหมูนี่ลุงแดง ข้าวข้าหมูก็ได้ ไปได้เจอรอยคุณรอยเลย โทษกันนู้ ไม่ใจเบอร์ที่นี่ข้าวข้าหมูนี่ลุงแดง โอ้เออจริงไม่ปักโทษ ไม่ต้องโทษแล้วเดี๋ยวไปหารอยก่อนนึง เจอหมูทอดสักรอย แล้วก็เจอทอดหมูสักร้อยอาทิตย์ เจอหมูทอดรอยหนึ่งตึงเจอทอดหมูร้อยอาทิตย์ เออ เดี๋ยวถ้าเจอ หมูทอด สองร้อยอาทิตย์เลยไม่ได้ มึงอีเจอได้วะหมูทอดเดี๋ยวกูกินทอดหมูเลยอะ ไอ้รอยได้ลุงแดงนี่ไม่ก้าวไหนก้าวเบอร์ แล้วไม่ก้าวไหนถุงไหนหลายกูกินหมูทอด ไปเอาตั้งคนดังท้องเมินไม่ก้าวไหนก้าวเบอร์ไม่ก้าวไหนก้าวเบอร์ อ้อ นี่มึงเขียนป้ายไว้กันที่ป้าย ไว้บอร์ดของควร ว่าวันที่ที่พร้องกันกูต้องไปแหละดวงให้คุณยิ่งคุณได้ที่กาเรือดลังนวล ได้ได้หมื่นแล้ว จดไว้กันบอกมึงเป็นระเมียนมึงตรงให้จัดเจน วันที่จิบจ้อง จิบ มีเลขหนึ่งกับจูนคือจิบ ถึงกับเลขจ้อง หนึ่งจูนจ้อง ไอ้อันมันรอยจ้องเลยวัน แล้วจิบจ้องเขียนเพื่อลุงแดง จะเมียนวาน
Yeah! Oh no!